สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม JAMECRAFT JC วันนี้เราอยู่กับเกม จี ที เอ ห้า อย่างที่ทราบกันมาครับว่ามีข่าวหนึ่งที่สำหรับคนที่ไม่อยากไปปล้นร้านค้าอูอยากเป็นคนดีบ้างอ่ะวันนี้แนะนำเลยกับการเป็นคนขับแท็กซี่ อันนี้ผมเห็นใน map พอดีเลยก็เลยแบบเอออัดเล่นแม่งเลยมาดูกันดูว่ามันต้องอาราเบอร์ก่อนเหรอ ก็คือต้องเป็นยาจกเลยเหรอ ก็คือห้ามเข้า เอ็ม ซี ห้ามเข้า ซี โอ Downtown Taxi Work for Here Successful Company อ่าฮะ Taxi you can access by B when driver taxi you own อ๋อคือสามารถซื้อรถแท็กซี่เพื่อเป็นเจ้าของแท็กซี่ได้เหรอ
I got a job going right now.
อ่ามาอีกแล้วลูกค้ามาแล้วคนแรกเลยครับ วันนี้ผมเป็นคนขับรถนะครับ แต่คนขับรถไม่รู้นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหน โอ้ยเชียดเลยครับ พระเจ้า โอเค ผมไปรับลูกค้าคนแรกของเราก่อนแสดงว่าเราเป็นแท็กซี่เราก็ต้องคุยมูใช่ไหมแต่ว่าเออขับฝ่าไฟแดงแล้วหนึ่งมันติดหรือเปล่าเนี่ยไม่ติดเนาะโอ้เบรกถือว่าไม่ได้แย่นะฝ่าไฟแดงแล้วหนึ่งฝ่าไฟแดงแล้วสองแม่แท็กซี่อะคันนี้แม่งไฮคอดีว่ะ <laughs> ไฟแดงแล้วสามสวัสดีครับคุณลูกค้า ว่าไง ขึ้นได้เลยครับผมลูกค้าลูกค้าไปไหนครับ ใช่ครับไปขับได้ครับ ไปสองกิโลใช่ไหมครับ อ่า มีทิปพันหนึ่งแล้วก็ค่าบริการร้อยหนึ่งเหรอ โอเคได้ครับ ไปไหนครับ ลงพระรามแปดพระรามเก้าอันนี้ไกลจังเลยครับสองกิโลนี่ไกลมากเลยนะ นี่จะโดนปล้นปะเนี่ย ไฟเขียวไฟเขียว อ่า อันนี้ไฟเขียวเหมือนกัน โอ้โหอย่างกับแฮก <laughs> เออคุณลูกค้านี่มาจากไหนครับผม โอ้โหถามไม่ตอบเลยนะครับถ้าทางจะเมามาแน่ๆเลยอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางเรานี่จะบริการถึงที่นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับ ผมนี่ประสบการณ์ขับรถนี่ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะฮะเออเกือบครับเกือบเกือบ เออลูกค้ายังอยู่ปลอดภัยดีนะฮะผมยังไม่อยากเสียทิปนะฮะผมคิดว่าถ้าไม่ชนอะไรเลย เราจะได้ทิปเต็มๆนะฮะไปต่ออีกมาหนึ่งกิโลครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าครับ ไม่เมารถใช่ไหมครับ โอเคครับ ปลอดภัยหายห่วงเบาะรถผมนี่เพิ่งมา แต่ปลอดภัยครับปลอดภัยทุกอย่างปลอดภัยแน่นอนนะฮะทางเข้าเลี้ยวด้านซ้ายซอยซ้ายนะครับคุณลูกค้าเหลืออีกไม่กี่กิโลแล้วนะครับ บ้านลูกค้าไกลเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้บ่นนะ ผมแค่แบบบอกเล่ารถผมนี่อืมโอ้อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะครับ อืม อ่า ทางนี้ทางนี้ อ่าทักทายสวัสดีสมชายอ่าบีบแต่ครับพูดคุยกันครับ ผมเป็นคนรู้จักคนพื้นที่อ่ะครับผมเป็นอยู่แล้วซาโตตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบครับ จนถึงตอนนี้แล้วอ๋อ มาถึงแล้วครับอ๋อมาดูดาวใช่ไหมครับ มันคืออะไรเนี่ยอ่าอยู่ตั้งนานไม่รู้อะไรเลย อ่ามาส่งแล้วนะครับ
Gracias.
นะครับขอบคุณครับติดร้อยหนึ่งลูกค้าครับ คุณปิดประตูไม่สนิทครับอ้าว
Up on your G P S now.
อ่า ลูกค้ามาใหม่แล้ว โอเค ลูกค้าอยู่ ไม่ไกล เดี๋ยวไปรับลูกค้าก่อนนะครับโอ้โหแต่วันนี้แต่งตัวเป็นปกติเลย ลูกค้าปิดประตูไม่สนิทด้วย <coughs> เอ้ยอืม ปิดให้เองโอ้โหรถนี้ระบบอัตโนมัตินะครับผม อืม ปิดได้ไหมอืม ทักทายทักทายสวัสดีครับ ไปต่อเลยนะครับเหลืออีกหนึ่งกิโลนะครับขับแท็กซี่ อืม หน้าทางโค้ง เบรกหน่อย มีรถทางแยกด้านซ้ายนะครับลูกค้าจะว่าเราก็ไม่อยากเป็นรถโอ้แต่ป้ายดูเดี๋ยวเป็นนี่มากเลย โอ้ไปแต่ปลอดภัยนะครับรถนี้ โอ้โหเส้นทางเจ็ดร้อยเมตรนะครับลูกคุณลูกค้า ผมอยากรู้ว่าคุณลูกค้านี่อยู่นานแค่ไหนเนี่ย คือรับกี่เจ้าเอ่ย น่าจะเยอะนะเนี่ย ได้ตังค์แบบเป็นหมื่นแน่นอนนะครับวันนี้สิบคนก็ หมื่นหนึ่งได้ทิปด้วยเป็นอาชีพที่ดีนะครับขับแท็กซี่โอ้นะลูกค้าคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้เหรอครับอ่าสวัสดีครับเดินลูกค้าเดินขึ้นแบบรวดเร็วคุณลูกค้านี
Let's go, please.
่ เลโกพิทเดี๋ยวขอมองหน้าลูกค้าก่อนโอเคทิปพันหนึ่งแล้วเหรอครับโอ้ดีจังเลยครับค่าบริการร้อยหนึ่งแต่ได้ทิปเยอะมากเลยขับแท็กซี่นี่ขอย้ายไปขับแท็กซี่แล้วครับพันหนึ่งนี่เอาครับตอนนี้ช็อตทับช็อตจาก ซี อี โอ สู่การขับแท็กซี่เออต้องแซงหน่อยครับเส้นทึบนี่จริงๆอย่าแซงนะครับเส้นทึบอย่างนี้คือห้ามแซงตรงนี้ก็ไม่มีเส้นนะครับแซงได้แน่นอนนะครับขวาไว้ก่อนนะครับ เมืองนอกจะชิดขวานะครับบ้านเราจะชิดซ้ายนะครับผม ขออนุญาตมาทางนี้นะครับผม อาเชิญเลยครับคุณลูกค้าติดรถเลยครับ โอ้โหหัวใจจะวายใช่ไหมครับบอกเป็นอย่างดอกอ้าวลูกค้ามาอีกแล้วแสดงว่าทำได้เรื่อยๆเออลูกค้านี่ปิดประตูไม่ค่อยสนิทกันสักคนเลย อ่าคุณลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ อืม ผู้หญิงจะไปไหนครับได้ครับผมเดี๋ยวพาไปส่งถึงที่ได้เลยครับผมสองกิโลนะครับขอกดมิเตอร์แป๊บหนึ่ง โอเคครับผมลูกค้าไม่สนนะครับวิธีการเป็นยังไงขอแค่ถึงที่ก็พออันนี้จะน่าจะอยู่ตรงท่าเรือนะโอเคใกล้แล้วนะครับจะถึงจุดเป้าหมายแล้วนะครับ
What are you trying to prove?
เรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับตอนนี้มีสามพันแล้วนะครับ อ๋อถ้าเกิดเรารออย่างนี้ ได้ลูกค้าเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมจะตัดอีกทีตอนที่ผมขับครบสิบคนนะครับอยากรู้ว่าเราจะได้รายได้ตามที่เราคิดไหมนะครับ
Is that you, Brad? Let's get this chariot. God bless you and thank you.
Let's go, please. Thanks.
Hi. Okay, drive careful. Thank you.
Taxi! Hi. Let's go, please. Thanks. Hi. Let's go, please. Thanks.
อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็ส่งไปมาสิบคนแล้วนะครับ ก็ได้มาหมื่นสี่นะครับก็สิบคนเนี่ยไม่ได้แปลว่าได้คนละพันอย่างเดียวนะ คือมันก็ได้เยอะอะเดี๋ยวเราจะกสรุป ก็คือเหมือนเป็นภารกิจให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น ซี โอ เอ็ม ซี คือคนทั่วไปสามารถทำได้เลย คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยแค่ไปตำแหน่งแผนที่ที่เป็นรูปรถแท็กซี่นะ แล้วคุณก็กดเข้าไปได้เลย มันก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าคุณได้เงินจากการขับแท็กซี่เนี่ย ก็เฉลี่ยแล้วคือคุณอาจจะได้ขั้นต่ำคือพัน พันต้นๆ คือได้ทิปอะส่วนใหญ่หวังจะได้การทิปทั้งนั้น มันจะอยู่กับที่ว่าเราขับไปส่งได้เร็วแค่ไหน โดยที่ไม่ได้ชนอะไรเลย ถ้าชนเนี่ยยังไงเงินลดแน่นอนทิปตรงเนี้ยลดแน่นอนเลยครับ แต่เรื่องเร็วมากอะไรเนี่ยไม่เกี่ยว ระยะเวลามีผลครับทำให้แบบเงินมันลดลงทิปมันลดลงนั่นเอง อ่ากด F ค่ะเราก็จะได้เงินมาเลยหมื่นหกอ่า ค่ารถอ่า ก็มีนิดหน่อย ก็คือกด F ค้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการออกจากงานนะครับ ออกง่ายเลยมันคือกด F ค้างนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับการเล่น จี ที เอ ขับแท็กซี่นะครับ ธุรกิจแท็กซี่ของเรา มันเจอกันเราไปขับแท็กซี่อะนะ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการข่าวสารของช่อง JAMECRAFT JC ว่าต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะ แล้วก็จะมีข่าวสารอะไรมาแบ่งปันกันอีกก็รอดูกันเด้อ บ๊ายบาย.